Time to Hunt ถึงเวลาล่า ในโลกยุคดิสโทเปีย ไร้ซึ่งความหวัง ไม่มีแม้แต่อนาคต กฎหมายที่ไม่มีความหมายอีกต่อไป กลุ่มเพื่อนรักสามคนตั้งใจจะหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน พวกเขาจึงตัดสินใจเปลี่ยนสถานะตนเองกลายเป็นผู้ล่า โดยการปล้นธนาคารเพื่อนำเงินไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่อยู่ๆ สถานะของพวกเขาก็ต้องเปลี่ยนไป จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่า จากชายปริศนาคนหนึ่ง ที่ตามล่าเอาชีวิตของพวกเขาทั้งสามคน ภาพยนตร์ Time to Hunt รับชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Netflix ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ